คุณสำคัญเหลือเกินต่อหัวใจของเขา เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ คุณสำคัญต่อหัวใจของใครที่สุดนะคะ คุณสำคัญต่อหัวใจของใครที่สุดนะคะ Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์หกดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุมหนึ่งไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุไฟ คนเก่งนะคะ คนที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มองโลกในแง่ดี มีความอดทนความพยายามไม่ปล่อยมือจากคุณ ดูเป็นคนดุนะคะ แต่อยู่กับคุณแล้วไม่ดุเลยยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ไม่พูดแค่มองหน้าเขาก็ยอมให้กับคุณแล้วนั่นเองนะคะ พลังงานของกระต่ายกับสิงโตเนาะแม้ว่าเขาจะดุกับคนอื่น แต่เขาไม่เคยดุกับคุณเลยนะคะ เขาใจดีเขาอ่อนโยนให้กับคุณมากๆ แล้วไม่ว่าจะพบเจอกับอะไร ไม่เคยปล่อยมือจากคุณนะคะ สู้ไปด้วยกันกับคุณ ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันกับคุณ แล้วก็ทุกๆความหวัง ทุกๆความฝันทุกๆเป้าหมายของเขานะคะ มีคุณอยู่ด้วยกันกับเขาเสมอ เขานั่นเองคือคนที่คุณสำคัญต่อหัวใจของเขามากๆ เขาจะมีแรงมีกำลังใจที่จะสู้กับทุกเรื่องราว ขอแค่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา สู้ไปด้วยกันกับเขา เพราะว่าคุณคือแรงแล้วก็กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ